บีบคือกันน้ำมักไหน
มื้อเที่ยงนะคะมื้อเที่ยง
อาหารมื้อเที่ยง
อันนี้มันเอามันปลาขาวหน่อยตัวนี้
เนียน
ปลาขาวน้อยนะจ๊ะอันนี้อะไรปลาซิว ปลาซิวปลาขยงนี่บ่ โอ้ปลาขยงก็มีปลาซิวหน่อยเว้ยหมกเดี๋ยวนี้เด้อ เอาเอาเอาเซ็ตเซ็ตเซ็ตบ่านี่ เซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว คนถ่ายคลิปกระย่านขี้ตมบ่กล้าลง มันมีทั้งปลาขยงมีทั้ง ไอ้ปลาซิวแตกยำๆเลยแตกคุกๆเลยพุ่นเนี่ยเบิด เออบนลงเขาก็จะให้กินน้ำอยู่ดอกวะ <laughs> ปลาซิวเนาะ ปลาซิวปลาขยง ปลาขาวน้อย โอ้ยังเหลือหลายอยู่ผู้ได้พูดโอ้ยมีแต่หนวดเต็มเลยฮะนะ น่ะหนวดปลาขยงโอ้ย บ่ไหวบ่ไหวแบบนี้ย่าน เกิดเป็นไข้เลยนะโดนมาแล้วนะ อืม สอนกับซ่าๆแหน่ไปไว้โพดน่ะ มือคอยรูปเออ
ให้นั่นก็ได้น้อยนั่นให้นี่
มาแล้วมาแล้ว เฮ้
นี่อยู่นี่
เอาขึ้นมาขึ้นมาพี่มาโฮมพี่
ก็บ่เรียกกันสิเลาะไปทางนี้ลูกเลาะไปทางนั้น
ทางทางนี้กินข้าว
เออเสียบ
ทางนี้กินข้าวนะคะ
เออบ่ต้องใส่
ส่วนทางนี้ก็เทปลาก่อนเว้ยมันเหี่ยบ่เลยหัน ไอ้ คือบ่ใส่ถุงมือ
ปลาเชื่อมปลาเชื่อม
อันนี้ปลาเสื่อมบ่
เอ้ย
เออทั้งเชอรี่ทั้งไอ้นั่นทั้งจูบ โอเคแล้ว ใช้ใช้บ้างด้วยกัน ไม่แต่ขี้เหงื่อเนาะ กินข้าวกัน พะนะพะนะ
อย่าดังอย่าดัง เห็นมาห้องก็โอ้ยเราได้
อย่างมากก็ปินกินยาพารานะคะถ้าไข้มันขึ้น เอาขึ้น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  เถียงสภาพนี้ทำดีไม่ได้เดี๋ยวก็โดนเอ่อ วัยรุ่นมานั่งอัดยาตรงนี้ เอาเลือกเลือกเลือก ปลากระชีเนื้อ เสื่อมหมดนะนะ
เลยว่า
ปลาเนื้ออ่อนนะคะภาษาอีสานบ้านคอยอำเภอคำชีมุกดาหารเขาเรียกว่าปลาเสื่อมแต่ว่าภาษากลางอ่ะ เพื่อนปลาอย่าง ก็ปลาเนื้ออ่อนนั่นแหละไม่รู้ว่าเขาเอิ่นอย่างแล้วเนาะ ปลาขะแยงก็คือปลาขะแยงอันนี้คือปลาเสื่อมแล้วก็ปลาขาว
มน
ปลาขาวมนพะนะ เนี่ยปลาขาวก็คือปลาขาวแหละเนาะ
ก็มีเด้อ
ไปแล้วไปแล้วรอบนี้ไปแล้ว ลุยค่ะลุยค่ะ โอ้ยมันคือลมเถอะ โอ้ยยางบ่ได้ทั้งพี่ยางบ่ได้เลยเด้อ ปาด บางลูกกระผืนเนาะ เฮ้ย ค่อยเจ็บค่อยลาบแล้ว
เลยบ่จับบ่จับ
โอ้ยอย่าจับอย่าจับ
ไป
ยอมแล้วยอมแล้ว
ด้านหลังนะ
คนเช้าเมียเกือบอยู่
เคลียร์
เฮ้ย ค่อยลาบแล้ววายก็กินกระซังดอกค่อยบ่ลงแล้วก็เจ็บก็จิย่างได้บ่ดีหือ อ่ะนั่นนั่นนั่น ลาบแล้วลาบแล้วโอ้ย พี่น้องเอ๋ย ยอมยอมยอมวันนี้ยอมแล้วเจ็บย่างบ่ได้แล้วเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้สินะตอนนี้สันเดียวอ่ะเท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  แผนกเลือก
เออยังว่าตัวตัวตัวเตือนหลาย
ว้ารอบนี้นะ ปลาซิว
วนจะบน
ปลาซิวปลาขยง
ผลสมมติมันเดขึ้นใจ ขึ้นใจเลยเฮ้ย
ซุปนี่ขี้ข้านเลือกแล้วแผนก แผนกเก็บยังบ่เห็นจมเลยนะแผนกเอาขึ้นมาจากหนองน่ะ แผนกนั่งเลือกจมแล้วขี้ข้านแล้ว
มันเดใส่มือ
ขี้ข้านแล้ว ป้ามันคือเจ็บเป็นจังซี่วะเจ็บระบมหมดเลยนะ
ปวดนะมันข้าว
มกแสบๆเนาะโอ้ยมกใส่ผักอีตูหรือว่าเราจะเออเขาเอิ่นอย่างวะแอปบ่ใส่ใบตองนะใบตองกล้วยนะ อืม
ไป
เจ็บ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 
ล้างได้ไหน
เทมาเทมา ตอนนี้สั่งอย่างเดียวเขาไม่ให้กินก็ไม่กินแล้วเจ็บมันเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาล้างก่อนล้างก่อน
อืมเอาจั่วบาดที่นี่ โอเค เสด็จน้ำ
เห็นใส่ไว้
ทุลักทุเลเนาะ คนไทยก็ลงบ่ได้เจ็บแล้วเนี่ย เออเอาวางไว้ก่อนให้มันเสด็จน้ำ
ปลานี่ละ
ใส่ใส่ปลาดุกเจ้านะ เด้นี่ เอ้ย นี่บอกปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง ปลาหลด
มันเติบ
นั่นหอย อืม
โอ้ยฉันทอดเป็นที่เอาแล้วของตัว
อืม สภาพ โอ้ย ก็เจ็บก็เจ็บ อย่างกระเพกนะคะ รอบนี้
บ่ได้อีลาบ่ได้ เลี้ยงคาปลาไม่ได้นะ
ขยงขยง
เลี้ยงมีปลา